โสดมาหลายปี หลายหนจนธรรมดา ได้เก่าบ่ได้กะยา อยู่มานี่ยังได้หลายวัน ลูกหลานเลี้ยนหลอน
สิบสิบ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อจานอะไร เยี่ยมมาโลด เอาตัวใดตัวสิบหรือตัวห้า สิบสิบ สิบบ่
บ่คันเฮาได้บอกให้แน่เราหายเฮาเฮากระทืบโลดนี่ คันจะวนเราหายโอ้ยเขาบอกเลยไดเขาเขาหักเจอ
บ่ดังมาเลยกีตาร์ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่อง บ่าวสิทธิ์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องเนาะเป็นช่องสิทธิ์บ่าวผู้ไทย แต่กี้เป็นสิทธิ์มือกีตาร์ สปป.ลาวเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามชมกันแหน่เด้อ บ่ได้เฮ็ดคลิปก็โดนแล้ว มื้อนี้มีโอกาสได้ไปงานอีกงานหนึ่งเป็นงานบุญ อยู่ที่เมืองพะลานไช บ้านแก้งผาเมืองพะลานไชแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้เราก็ได้มาท่ารถอยู่ที่ อาสะพังทองบ้านดงเห็นเนาะกำลังท่าทีมงาน มารับ ตอนนี้อยู่ที่เรือนมือกลอง ท่ารถคือกันบ่ อืม ตอนนี้เราได้ มาท่าอยู่นอกทางพี่เนาะ ตอนนี้ได้มาท่าอยู่นอกทาง เขามาส่ง
ใหม่ ดุดันไม่เกรงใจใคร ตอนนี้ก็ยังบ่เห็นวี่แววรถทีมงานมาเลยเนาะ ต้องท่าไปอีก
รถเก๋งเอามากก็ขี่ไปเลย
ฮะ
สาว
มาแล้วเปลืองน้ำมัน
สาว ใครเหลวบาแจ็คเนี่ย เอามาฟังหัวแตกสู้หรอก
ไปไอ้เทน
เออกล้องไปตั้งใดล่ะเงียบแล้วเนาะ
ถึงสักที
เออ
สิ้นสุดการรอคอย
ปิดกล้องละ
มามากินมักโม่น้ำกัน
บะ บักโม
บักอื้อ
จักคนนี่เบิ่งนับหนึ่งสองสาม
นี่แหละมาแอปเปิลลาวอะไรนี่นะ
สี่ ห้าหกเจ็ด
สิบเอ็ดคน
จบไป
หนักเหรอ
ช่างบลูทูธ
สอง
ทั้งพัดลมทั้งตู้เย็น
สามสี่
เอาคน
ยังก็ ไปไป ตอนนี้มาฮอดแล้วเนาะ โอ้ย เมื่อยเด้ขี่รถไปไกลๆฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วบ้านแกงผาม ในที่สุดข้าก็มาถึงบรรยากาศตอนนี้ข้ากับพวกมาฮอดเนาะบรรยากาศเงียบๆท่านได้เปิดเพลงหัวหน้าท่านได้เปิดเพลงตอนนี้มีวัยรุ่นโต๊ะหนึ่งกำลังเข้าโต๊ะตั้งประมาณ ประมาณอยู่สองร้อย สองร้อยชุดเนาะอยู่นี่ก็เป็นบุญประเพณีบ้านเนาะก็คือบุญแข่งเรือบุญสุดท้ายของปีที่มา บุญแข่งเรือมื้อนี้เป็นมื้อที่หนึ่งเซฟมื้อนี้คืนแรก เดี๋ยวมื้ออื่นเป็นคืนที่สองก็สิ้นสุดแล้วเนาะเดี๋ยวขึ้นไปหาเช็กซาวด์หากินข้าวกินน้ำก่อน
แม่มันครบอยู่เด้เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาเสียบเลยอะไร
ฮะ
เสียบโลดเสียบโลด
ยัง
เตรียมโลดเตรียมโลด
โอ้ย
เตรียม
เอาเราสั่งแนวนี้ได้
จัดไปสัก
บ่คันเฮาได้บอกให้แน่เราให้เฮาเฮากระทืบโลดนี่คันจะวนเราให้โอ้ยเขาบอกเลยได้เขาเขาเจออยู่นะอันนี้ใครแน่โอเค
กำลังเกียมเสียบ
โอเคปะแล้วได้วันมาได้
แล้วไปไหมพวกผิดตำแหน่งเลยนี่ตอนนี้ไปหาล้างหน้าหาห้องน้ำก่อนหาล้างหน้าล้างตามาฮอดเราต้องอาศัยวัดเป็นที่พึ่งพาในการอนามัยส่วนตัวฮะ
เท่าไรตอนนี้
สามดอกสิบพัน
ตอนนี้นะ
โอ้เฮ็ดปานสิถูกปาโตจอกกระจอกสิบสิบเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อได้เยี่ยมมาโลดเอาตัวใดตัวสิบหรือตัวห้า
สิบสิบ
สิบบ่
โอ้ยขี้โม่เศร้า
ตอนนี้ถึงเวลาจ่ายเงินแล้วเนาะถึกแต่บาทเดียวพากันกี่โมปะนะเท่าไหร่วะ
สิบพัน
สิบพัน พอแล้ว อ่ะมันคือเป็นตังวะ โอ้ยสดชื่น ล้างหน้าล้างตาแล้วแล้วเนาะไปไปหากินข้าวเอาไปเนี่ย ตอนนี้ทีมงานกำลังกินข้าวนะโคโซก ดอน ใช่ก็แล้วแต่
แซ่บเนาะแซ่บเนาะ
ตำบักหุ่ง กินกับใครลูก เขางามนะมึง
อ่าอยู่บ้านครับ คนยังบ่เข้าเนาะ หาเลาะเล่นตามนี้ละ ทุกๆปีก็จะ มาลงอยู่นี่เนาะ แต่ละปีก็สองมือสองมือจะเป็นงานปิดท้ายปีตลอดอยู่แกงขาม ทางนี้จะเป็นผู้ไทยหมดบ้านเลยเนาะ ข้อยเข้าใจผิดว่าเป็น ชนเผ่าลาวเทิงบ่แม่นเนาะ ชนเผ่าผู้ไทยคือกับข้อยนี่แหละ มาไปเบิ่งหางเครื่องเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดหยังบ่าวโดย
ไปพาไปเบิ่งบ่อนนอนมื้อแลง แม่คอยจะนอนนี่มื้อแลง มานอนนั่นเด้อมื้อแลงเด้อ นอนนั่นเด้อมื้อแลง เอาบ่ญาตินำเจ้า
หยอกหางเครื่อง โดมือคีย์บอร์ด
ตัวนี้เป็นอย่างนอ
คือบ่ดังวะ
บอดพระเอกป่ะเนี่ย โอ้ตั้งเสียงไว้ก่อนเด้อ
คีย์บอร์ดดู คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด กระเรื่องอันนั้นนะ
ทางท่านเลขาเด้อ ท่านเลขาย่านเพิ่นเนาะเออ เจ้าเจ้า ได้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  พร้อมนานี่ท่านบุญเหลือเนาะโอเค ท่านบุญมาหอดจอดถึงแต่ดูแลโคศกไปว่าสั่น จากสิเป็นอยู่โซนไหนคน
ไป
เดี๋ยวนะ ฮะ เปิดกีตาร์เบาแจ็คกี้เนี่ย
บ่ดังมาเลยกีตาร์เอาเลยโดเฮ็ด
เอาส่งไปก่อนล่ำให้ฝากตอนให้สาดาฮักอ้ายในเด้อ
กีตาร์บ่ดังอีกแล้ว
ให้แต่คอยเก่งกันเนาะ
สຽງ อยู่ไสสຽง
ลาจังเลยศาสตร์นี้ อ้ายนั้นหาแต่เธอหลาย ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีสาดนามีขอให้อายสมหวังยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหลังความคิดถึงคือเธอศาสตร์นี้เจ้าบ่ฮักอายเลย
ดอกฝ่ายเด้อ
หลายหนจนธรรมดา ได้เกาบ่ได้กะยา อยู่มาดียังได้หลายวัน ลูกหลานเลี้ยงหลอด ผู้เฮาสอนเขาหาสงสาร เขาบ่ให้ลูกเราใส่บ้าน ทรงสการเหมือนครู บ่โต ขอบใจเด้อ บ่เป็นกินขาแต่ว่านี่ผมว่า นายตุย เกิดมาเซ็งบ่เฮงจากเธอ ขึ้นมาแล้วเป็นตาเบื่อ เหลือใจอยากห้องทำให้ ผู้สาวโสดก็ลาย ผู้สางผู้มาปีกาย แต่เขาบ่ได้เอาใจใส่ ถามความใด ก็ได้ความนั้น โสดมาหลายปี หลายหนจนธรรมดา ได้เก่าบ่ได้กะยา อยู่มาดียังได้หลายวัน ลูกหลานเลี้ยงหลอด ผู้เฮาสอนเขาหาสงส สาม เขาบ่ให้ลูกเก่าใส่บ้าน ส่งสการเหมือนคู่ บ่โต ขอบใจเด้อเอาจอดก่อนจอดก่อน เวทีก็สูงสูง เห็นเมียเขาแล้วเฮามาคิดนำย้อนลงหักเขามีเจ้าของ น้องเดินผ่านไอ้ได้แต่เหลียวมอง ตัวน้องมีผัวแล้วงามแท้จริงยิ่งในแควนดินแดนโลกลุ่มสุขมีผัวหมู่นั้นไอ้ฟันพอสุยาม สาวงามที่ยังบริสุทธิ์ สะดุดบางครั้งครั้งข่าวแต่ใจคอยบ่มักผู้สาวเห็นเมียเขายามใดหัวใจเต้นตุมตาม ยามเห็นหน้าอายหลอดนอนเพราะว่าเป็นแสเพอปวงเนื้อแม่ข้าวยอนยวนอยากเป็นโซภานาง จับคน หรือยัง มักสาวใส่ยิน เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนปานมาเห็นตอนสิ้นออกมาเป็นคอส่วนบนก็สวดจวนพูนสลางกับมโนมานาโซนเทเดดอก กางเกงก็ขึ้นจนเป็นคลองได้แต่ยืนตะเลมองภาพตัวน้องบาดใจ ที่พออยู่อย่างนี้น้องลาบอกให้เธอนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วให้ก็วัดขนาดมันสิจักกี่บาทสิซื้อให้ซ้ำไฟ ไม่ว่าจะเดินในแค่เรื่องเอาพี่ไปก็รู้ได้ตลอดทางขาดเป็นห่วงเป็นห่วงใจปวงยามเห็นจนอยากกลายเป็นเย็นสุนทิ้งนอนในห้อง ห้องมีคนคลองแล้วไปงามแต่ใจจังสีมีแล้วไปนอส่วนมอทอโนนจุ่มกลมบ้านทรงลมเห็นกันบ่มีกางเกงยีนสิซ้ำได้เด้นอ มักเอมักสาวใส่ยีนให้บ่ได้อาจกินแต่สินมันลอตาบ่ดูก็สิว่าตายซาขันบ่ยากก็สิว่าลวงตา ใส่โชยั่วยวนบุราห้ามบ่ได้ดอกลาต้องตั้งตามมันเห็น เป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นตาแดงตาฟ้ากับพยานดอกลากะมาท่าใจชายย้ำโยกใหญ่ โยกใหญ่ละเปรียบแห้งเห็นชัดใจมันขัดในสวงจากกวงหานางน้องอยากได้ดี อยากได้ดีอยากไปนอนในห้อง โอ้ยในห้องเป็นมันอารมณ์บอนอยากซึมเนื้ออ่อนตอนคนเบาเดิมกินยิ้มพอดแล้ว แก่แล้วพองามดังจันทรางามจนฝังในตา มากสาวใส่ยินเด บริเวณสิบดาวน้ำมาหดบ่นอดาวเวทีนี่ มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อาจเกียงแต่สินมันโลตาบ่ดูกะสิบ่ตายสาคันบ่ยากกะสิว่าหลวงตา
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกแล้วเนาะ พากันเก็บเครื่องเก็บของ ດຽວມື້ອື່ນມາເຈີກັນໃໝ່. ຫຼັງຈາກເລີກຈາກການຫຼິ້ນດົນຕີ ນັກດົນຕີກໍຊິຫິວປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.